กาพย์ยานี 11 สวัสดีค่ะน้องๆ เคยได้ยินกาพย์กันบ้างหรือเปล่าเอ่ย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกาพย์ยานี 11 กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นอะไรลิ้นถอนหายใจดังเชียว
พรุ่งนี้คุณครูจะให้สอบแต่งกาพย์ยานี 11 แต่รินยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เลยกลัวสอบไม่ผ่านค่ะ
เรื่องแค่นี้เองให้พี่ช่วยอธิบายให้ฟังไหมล่ะ
ดีเลยค่ะ รินกำลังอยากได้ผู้ช่วยพอดีเลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะอันดับแรกพี่อยากให้รินรู้ก่อนว่ากาพย์คืออะไร
แล้วกาพย์คืออะไรล่ะคะ
กาพย์คือคำประพันธ์ชนิดหนึ่งซึ่งมีการกำหนดคณะพยางค์และสัมผัสมีลักษณะคล้ายฉันท์แต่ไม่บังคับ ครุละหุกาพย์มีอยู่ด้วยกันหลายชนิดเช่นกาพย์ยานี 11 กาพย์ฉบัง 16 กาพย์สุรางคนางกาพย์ห่อโคลงเป็นต้น เอาล่ะในเมื่อได้รู้จักกาพย์ไปแล้วคราวนี้เรามาดูในส่วนของกาพย์ยานี 11 กันดีกว่ากาพย์ยานี 11 คือคำประพันธ์ประเภทกาพย์ชนิดหนึ่งมีการกำหนดคณะบังคับสัมผัส
ทำไมถึงเรียกว่ากาพย์ยานี 11 ล่ะคะ
อ๋อก็เพราะจำนวนพยางค์ในวรรคทั้งสองวรรคหรือ1บรรทัดรวมกันได้11พยางค์ ต่อมาเรามาดูลักษณะฉันทลักษณ์กาพย์ยานี 11 กันฉันทลักษณ์กาพย์ยานี 11 ประกอบด้วยคณะพยางค์และสัมผัส เรามาดูกันทีละอย่างนะเริ่มที่คณะก่อนเลยกาพย์ยานี 11 นั้น1บาทมีทั้งหมด2วรรค1บทจะมี2บาทบาทที่1เรียกว่าบาทเอกบาทที่2เรียกว่าบาทโท กาพย์ยานี 11 นั้น1บทจะมี4วรรควรรคที่1เรียกว่าวรรคสดับวรรคที่2เรียกว่าวรรครับวรรคที่3เรียกว่าวรรครองวรรคที่4เรียกว่าวรรคส่ง ต่อมาเรามาดูในส่วนของพยางค์กันบ้างพยางค์หรือคำในกาพย์ยานี 11 นั้นวรรคแรกจะมี5คำวรรคหลังจะมี6คำรวมเป็น11คำ และส่วนประกอบสุดท้ายก็คือสัมผัส ซึ่งในบทแรกคำสุดท้ายของวรรคที่1จะสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2หรืออาจจะเลื่อนขึ้นมาเป็นคำที่1หรือ2ก็ได้ ต่อมาคำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3ต่อมาเราจะมาดูสัมผัสของบทที่2ซึ่งคำสุดท้ายของวรรคที่1จะสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2หรืออาจจะเลื่อนขึ้นมาเป็นคำที่1หรือ2ก็ได้และคำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3เช่นเดียวกันกับบทแรก ต่อมาคำสุดท้ายของบทที่1จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทถัดไปซึ่งเราเรียกสัมผัสนี้ว่าสัมผัสระหว่างบทนั่นเอง
น้องๆ คะ เรามาพักทำกิจกรรมสนุกๆ กันสักครู่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มกิจกรรมได้เลยค่ะ น้องๆ คะ เราไปดูกาพย์ยานี 11 กันต่อเลยค่ะ
เป็นไงบ้างรินคราวนี้เข้าใจเรื่องกาพย์ยานี 11หรือยัง
เข้าใจแล้วค่ะ แต่พี่วินลองช่วยยกตัวอย่างกาพย์ยานี 11 ให้รินฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิพี่ยกตัวอย่างกาพย์ยานี 11 บทนี้แล้วกันพ่อจึงแถลงไขให้แจ้งใจอย่างถ้วนทีเมล็ดพืชที่เจ้ามีไม่มีวันผลิดอกใบ เพราะพ่อคั่วสุกแล้วนะลูกแก้วจงเข้าใจ พ่อสิควรสงสัยว่าเหตุใดมันงอกงาม เป็นไงบ้างรินกาพย์ยานี 11ที่พี่ยกตัวอย่างให้ฟังมีฉันทลักษณ์ครบไหม
ครบค่ะ ทั้งคณะ พยางค์และสัมผัส
ถ้ารินเข้าใจแบบนี้พี่เชื่อว่าพรุ่งนี้รินต้องสอบแต่งกาพย์ยานี 11ได้แน่นอน
รินก็หวังเช่นนั้นค่ะ จะว่าไปพี่วินก็อ่านกาพย์ยานีเพราะเหมือนกันนะคะ
ไม่ยากเลยจ้ะแค่รินเว้นวรรคจังหวะให้ถูกต้องรินก็สามารถอ่านให้เพราะได้เหมือนกัน
ต้องทำยังไงบ้างคะ
การอ่านกาพย์ยานี 11 นั้นจะต้องแบ่งจังหวะการอ่านคำในแต่ละวรรคดังนี้วรรคหน้ามี5คำเราจะแบ่งเป็น2 3 คำวรรคหลังมี6คำเราจะแบ่งเป็น3 3 คำ ไหนรินลองอ่านกาพย์ยานี 11 บทนี้ให้พี่ฟังสิอย่าลืมเว้นจังหวะคำตามที่พี่บอกนะ
เรื่อยเรื่อยมารอนรอนทิพากรจะตกต่ำ สนธยาจะใกล้ค่ำ คำหนึ่งหน้าเจ้าตราตรู เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาไร้คู่เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวดาย
เก่งมากเลยรินเห็นไหมไม่ยากเลย
จริงด้วยค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะคราวนี้ก็สบายใจได้แล้วว่าพรุ่งนี้รินต้องแต่งกาพย์ยานี 11 ได้แน่นอนตอนนี้เราไปกินข้าวกันก่อนเถอะ
ค่ะ น้องๆ คะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบความรู้ความเข้าใจกับบทเรียนที่ได้เรียนมาแล้วค่ะ กับกิจกรรมฉายเดี่ยว ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับคาบเรียนนี้นะคะ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปทบทวนนะคะ สวัสดีค่ะ